ไปครับจบหมายนี้ เราใช้เป็น โช JR นะครับผมเฮ้ยเจอรี่แม่ ไปกับพิมพ์นะครับ โอ้ เอาจนได้ไม่กี่ไม้เอง เจอรี่ พิมพ์ครับ นี่ตัวนี้ นี่3 กว่านี่ กัดเป็นเจอรี่ครับของพิมพ์นะครับผม ตัวนี้ผมใช้เป็นตัวเบ็ด 5O นะครับ เป็นชะโดเช้าๆน่าจะ3 กว่าเกือบ4ครับ เจอรี่ เหยื่อยาง ของพิมพ์นะครับผม หมายนี้คือน้ำก็ลงหมด ตอนน้ำเยอะมันอยู่กันเยอะมากเลยชะโดตอนนี้น้ำมันลงน่าจะบางตัวแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับ กับพิมพ์เจอรี่ สายเป็นของ นับเป็นหนึ่งครับ PE 3ตอง1สติ๊กกี้ โอเคกับผมเอก กระเช้าลุก ใช้เจอรี่ โอ้ยขอช่วยอีกทีที เข้าเต็มๆ โอเค ใช้พิมพ์ยิ้มรอได้เลยครับ สุดยอดครับผม พิมพ์รัว